ตามที่ควรจะเป็น เพราะ ในอดีต วัดวาอารามที่เสียหายเอาจนกระทั่ง พระพุทธศาสนาในประเทศนั้นแทบจะเตียนไปเลย เช่นที่มหาวิทยาลัยนาลันทาเป็นต้น จากเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดของพุทธ และจะถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแรกของโลกก็ได้ มีพระเป็นจำนวนหมื่นแต่พอถึงเวลาเข้า ตายตายเกือบหมด ถ้าอยู่ก็ตาย และมหาวิทยาลัยหาไม่เจอกันเป็นร้อยร้อยปี จะเป็นพันปีหาไม่เจอ รู้แต่ว่าครั้งหนึ่งมีมหาวิทยาลัยนาลันทาอยู่ในประเทศอินเดีย ห่างจากเมืองนั้น เท่านั้นห่างจากเมืองนี้เท่านี้ แต่หาไม่เจอ รู้ว่ามีมหาวิทยาลัยนาลันทาก็จากบันทึกของพระถังซัมจั๋ง ของจีนบันทึกเอาไว้ จนกระทั่งมาถึงสงครามโลกครั้งที่สอง ระบินทิ้งระเบิดผิดที่ ไป ลงที่ภูเขาดินลูกหนึ่ง ดินมันพังออกมา เลยรู้ว่าอ่ามหาวิทยาลัยนาลันทาถูกกลบอยู่ใต้เขาดินนี่เอง <coughs> เพราะผู้ที่เข้ามาทำลายมหาวิทยาลัยนาลันทา เผาอยู่ตั้งสองสามเดือนก็ยังเผาตำรับตำราได้ไม่หมด ทุบอาคารก็ทุบไม่หมด ก็เลยขุดดินขึ้นมากลบซะเลยรู้แล้วรู้รอดไปเลยกลายเป็นเขาดินอยู่ ก็ เกือบเป็นพันปีมั้ง จึงได้โผล่ขึ้นมาออกมหาวิทยาลัยนาลันทาซึ่งพระถังซัมจั๋งบันทึกไว้ ว่ามีนักศึกษามากน้อยขนาดนั้นขนาดนี้ อยู่ใต้เนินดินหรือภูเขาดินนี่เอง ก็ฟ้องว่า ฟ้องว่าอะไร ฟ้องว่ามีภัยจากมนุษย์ ไปทำลายพระพุทธศาสนา แล้วคนที่อยู่ในเมืองนั้นไปไหนหมด